เวียดนามก็ไม่เท่าไรกับตันคิมวิเคราะห์ชี้ลูกยางเกาหลีใต้เหนือกว่าเก็บชัยได้ไม่ยากถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับคิมยอนขยองนักวอลเลย์บอลสาวอดีตกับตันทีมชาติเกาหลีใต้ที่ผันตัวมารับหน้าที่ผู้บรรยายให้กับ KBS สํำนักข่าวดังของประเทศในการแข่งขันเอเชียนเกม2022โดยลูกยางสาวจอมเก่า38ปีได้วิเคราะห์คู่แข่งเกมแรกของทัพลูกยางเกาหลีใต้ นั่นก็คือเวียดนามที่พัฒนาฝีมือขึ้นมามากทีเดียวว่าเป็นเรื่องจริงที่เวียดนามกำลังเติบโตขึ้นกว่าแต่ก่อนมากอย่างไรก็ตามกับปันคิมชี้ว่าการที่จะเอาชนะคู่แข่งอย่างเวียดนามไม่ใช่เรื่องน่ากังวลขอเพียงเล่นกันด้วยความมุ่งมั่นกว่าเดิมเราแพ้เวียดนามในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียดังนั้นเราจึงต้องชดเชยในครั้งนี้ แต่หนนี้ถ้าเราใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของทีมในเรื่องของความแข็งแกร่งและการเสิร์ฟเราก็จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดายคิมยอนขยองกล่าวในรายการพร้อมกันนี้เธอยังเน้นย้ำอีกว่าวอลเล์บอลหญิงต้องผ่านรอบคัดเลือกด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นถึงจะได้เปรียบแต่นักกีฬาของเราคงจะเหนื่อยและต้องเจอกับเรื่องยากลำบากเมื่อต้องลงแข่งขันในหลายรายการติดต่อกันแต่แน่นอนฉันจะสู้เคียงข้างไปกับพวกเธอ สำหรับวลเลยบอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม C ในการแข่งขันเอเชียนเกม2022รวมกับเวียดนามและเนปาลโดยจะหาผู้ชนะอันดับ1และ2ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ต่อไป